บนสระหยกณแดนสวรรค์ต้าหลัวเทียน เหล่าเทพธิดานางฟ้าเดินกันขวักไขว่ ที่แท้วันนี้พระแม่หวังหมู่เปิดพลับพลาจัดงานเลี้ยงชมดอกบัว เมื่อเทียนเผิงเข้าประตูวัง ก็แลเห็นชายกำยำผู้หนึ่ง ขวางประตูอยู่ และถูกเทพธิดาผู้เฝ้าประตูรั้งไว้ เทพธิดาองค์นั้นกล่าวอย่างเย็นชาว่า แม่ทัพ แหวกม่าน หากไม่มีเทียบเชิญที่พระแม่หวังหมู่เขียนด้วยพระองค์เอง จะเข้าไปยังที่นั่งริมสระไม่ได้เด็ดขาด ตำหนักข้างยังพอมีที่นั่งว่างอยู่ หากท่านไม่รังเกียจ ก็สามารถไปดื่มสุราได้ ชายกำยำผู้นั้นเอ่ยปากตอบ แต่ตากลับยังคงมองเข้าไปด้านใน เทียนเผิงส่ายศีรษะหัวเราะแผ่วเบา จากนั้นก็แสดงเทียบเชิญต่อเทพธิดาอีกองค์ และเชิดหน้าเดินเข้าไป งานเลี้ยงเริ่มขึ้นนานแล้ว ขุนนางเซียนทั้งหลายส่งจอกสุราไปมารินสุรากันไม่ขาดสาย เทียนเผิงมักดูแลทหารเรือของแม่น้ำสวรรค์ เหตุการณ์รื่นเริงเช่นนี้มีมาไม่มากนัก ทว่าเขาทักทายทุกคนที่พบเจอ ราวกับสนิทสนมกับทุกคนมาก แต่กลับไม่กล้าดื่มสุรามากนัก เซียนหนานจียืนอยู่ข้างพระแม่หวังหมู่กำลังลูบหนวดเครา ยิ้มพลางกล่าวว่า ครั้งนี้จัดงานเลี้ยงยิ่งใหญ่เช่นนี้ งานเลี้ยงท้อสวรรค์หลังจากนี้จะจัดได้อย่างไร เทพดาราที่อยู่ด้านข้างซับพยอกว่า ท่านเซียนคิดมากเกินไปแล้ว มีท้อสวรรค์อายุ 9,000 ปีนั้นรักษาภาพพจน์ให้ ถึงแม้จะจัดโต๊ะไม่กี่ตัวตามแต่สะดวกที่นอกประตูสวรรค์ทิศใต้ เหล่าเทพใหญ่น้อยของสามภพ ต่อให้ต้องคลานก็จะคลานมาชิมสักสองคำ เทพเซียนหน้าแดงอีกองค์หนึ่งกล่าวอย่างยิ้มเยาะว่า พวกเขามาเพราะท้อสวรรค์เสียที่ไหน ส่วนมากอยากมาเคารพเง็กเซียนฮ่องเต้กับสามบริสุทธิ์ พบพระพุทธเจ้าแห่งชมพูทวีป หายากที่จะมีข้ออ้างขึ้นมาเดินเล่น พระแม่หวังหมู่กล่าวด้วยสีหน้าจริงจังว่า งานเลี้ยงท้อสวรรค์สำคัญยิ่งนัก งานเลี้ยงวันนี้เป็นการแสดงตัวอย่างให้ชมก่อน ขั้นตอนที่ควรดำเนินก็กระทำตรงไปตรงมาอย่างเปิดเผย เมื่อกล่าวจบก็ส่งสายตาไปที่เทพไทอินจิน เทพไทอินจินปรบมือ เซียนเทพธิดาซึ่งสวมผ้าไหมสีขาวกลุ่มหนึ่งก็เดินมาจากด้านหลังเข้าสู่ภายในงาน เซียนเหล่านั้นแยกกันประจำที่ที่ริมสระ คนดีดก็ดีด คนร้องก็ร้อง คนร่ายรำก็ร่ายรำ หนึ่งในนั้นมีเซียนองค์หนึ่งผู้ซึ่งนำร่ายรำ กระโปรงขาวผมขาว ท่าร่ายรำงดงาม รูปลักษณ์โดดเด่นกว่าผู้ใด เทียนเผิงไม่เคยชมเหล่าเทพธิดาร่ายรำใกล้ชิดเช่นนี้มาก่อน จึงอดไม่ได้ที่จะมองอย่างหลงไหล เทพธิดาองค์หนึ่งซึ่งสวมชุดอาภรณ์รุ้งผ้าแพรม่วง ถือจอกสุราเดินเข้ามาใกล้เทียนเผิง และเรียกเสียงเบาว่า ท่านขุนพล เทียนเผิงหยิบจอกสุราขึ้นมาตามจิตใต้สำนึก ทว่าดวงตากลับมิอาจละไปจากภาพอันงดงามกลางเวทีได้ เมื่อเทพธิดาทั้งหลายร่ายรำจบ เทียนเผิงถึงได้สติกลับมา เตรียมจะไปคารวะสุราต่อพระแม่หวังหมู่ ทว่าแถวยาวมาก เขาหาปลายแถวจนเดินไปถึงด้านนอกประตูวัง ในเวลานั้นเอง พลันได้ยินเสียงใครบางคนตะโกนร้องว่า รองเท้ารองเท้า เขามองไปตามเสียงก็แลเห็นเจ้าหน้าที่สวรรค์สององค์พยุงลิงที่ดื่มจนเมารีบเร่งผ่านไป เทียนเผิงคิดว่า เมื่อใดกันที่ข้าจะสามารถดื่มจนเมาไม้เหมือนเขาได้ เกิดมาใจเขลา เบาปัญญา เดินหน้าล่าถอยมิหลุดพ้น ละความว่างตัณหาอย่างล้น ตามตนตามใจและตามธรรม คราดตะปูสรรสร้างวาสนา เที่ยวพาดิ้นรนชะตากรรม เกลือกกลิ้งบนโลกโสมมดำ ปล่อยคำเย้ยหยันมิสนใจ ตือโป๊ยก่าย